พี่นาคครับ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องหล้าสอเดย์ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเช่นเคยครับ มาถ่ายพี่นาคสุดหล่อให้ได้ชมกันครับ มาทุกวันครับ เป็นคนคุมสวนทุเรียนนะครับ พี่นาคสุดหล่อ พี่นาคครับ ดำ ดำถอนหายใจทำไมอ่ะ เอ้า พี่นาคขาปากกว้าง พี่นาคสุดหล่อ ดูความหล่อของพี่นาค มาเที่ยวหาทุกวัน สิงโตหนุ่ม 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 วันนี้เปียกฝน ฝนตกแต่เช้า ถ้าอาบน้ำดีๆเขาจะสวยมากเลยครับท่านนี้ถ้าเป็นหมาน้องลานะครับ น้องลาจะอาบน้ำให้เอี่ยมสะอาด แล้วขนเขาก็จะพองสวยครับ อันนี้มันไม่ใช่หมาเรา แต่มันก็ยังมีความน่ารักอยู่ครับ ขนเขาสวย มือเท้าเขาก็ใหญ่ มาทุกวันมาเที่ยวสวนทุเรียนสุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อวันนี้เลอะเทอะ ฝนตก ฝนตกเลอะหมดเลย สุดหล่อ เหมือนสิงโตจริงๆ นะครับ เดินเช็ดกล้องไปเลย เวลาเล่นกับคนเขาจะเล่นเจ็บนะครับ เพราะตัวเขาใหญ่ ตัวเขาใหญ่แล้วเวลาเขากระโดดเลย เขาโดดกอดเราเนี่ย สูงท่วมหัวเราแล้วครับ น้องล่าไม่ค่อยกล้าเล่นกับเขา เพราะว่าเขาแรงเยอะ เขาเป็นหมาที่แรงเยอะมาก เวลาเขาเล่นเขาจะกระโดดกอดเราเลย ก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นกับเขาเท่าไหร่ ไม่ได้กลัวเขากัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุ้นกันแล้วไม่กลัวเขากัดละ แต่กลัวแรงของเขา เวลาเขากระโดดกอดเราอะทำให้เราล้มได้นะ เพราะว่าตัวเขาใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งสูงครับเวลากอดเราก็เกือบถึงหัวเราแล้วครับ กลับละ มาทักทายทุกเช้าครับ อันนี้ก็กลับบ้านแล้ว เย็นๆนู่นแล้วครับจะมาอีกรอบนึง สวนทุเรียนน้อย งามๆ ตอนนี้พี่นาคก็กลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวน้องลาจะพาไปดูเจ้าจิมมี่นะครับ จิมมี่หมาขี้อ้อนครับ กำลังนั่งเล่นกับพี่ชายอยู่เลยไปดูเลยครับ ส่องความแหลของน้องหมา
ไปไหนมา
น้องหมาจิมมี่
ไปไหนมา
ดูความแหลของนาง
เอ้ย มือเว้ย
มือสะกิดหัว นี่ น้องหมาจิมมี่ ดูความซนของนาง จิมมี่ บักจิมมี่ จิมมี่
ไปไหนมา
เก่งจิมมี่
ไปไหนมา
ดู จิมมี่จอมแหล จิมมี่จิมมี่ ดูเป็นอะไรก็ไม่รู้ ดู เป็นอะไร ฮะ เอา จิม โดนแกล้งแล้วเอา ดูจิมมี่นอน
แกล้งมัน กัดทำไม
เป็นอะไร จิมมี่เป็นไร
อยากหิวข้าวอยากหิวนมเลย
ฮะ
อยากกินนม
อยู่ๆมาถึงก็หงายท้องหงายไส้จิมมี่เป็นอะไรจ๊ะ จิมมี่เป็นอะไรครับ นางสาวจิมมี่ เอ๊ะเหยียบมัน เหยียบมันเหยียบมัน เหยียบมัน จิมมี่ครับ จิมมี่จอมแหล นี่ก็นั่งพักครับแดดร้อนเหนื่อย ไปนั่งเล่นกับหมาก่อนเดี๋ยวทำใหม่งาน นั่งพักผ่อนพักแดด แดดร้อนเราก็พักก่อน งานของน้องลาก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เก็บหินไก่จะหมดแล้วครับ หมดงานก็ตัดยางต่อครับ อีกไม่กี่วันก็เสร็จครับ ประมาณ3วัน 3 วัน 4 วัน ประมาณนี้ก็เสร็จ นี่ก็ไปตัดยางเหมือนเดิม กลับไปตัดยางอีก ตัดยางก็ต้องชิงฝนนะครับหน้านี้ เพราะว่าฝนตก ฝนแรงเราต้องตัด ฝนตกเราก็ตัดไม่ได้ เราต้องชิงฝน มีอะไรก็ทำกันไปครับ ขอให้มีงานทำก็พอ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็มาถ่ายน้องหมาจิมมี่ให้ดู น้องล่าชอบเล่นกับจิมมี่นะครับ จิมมี่ก็ชอบมาหาน้องล่า จิมมี่ จิมมี่ มันคิ้ว ไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ